ต่อไปนะครับ ท่านจะได้พบกับนะครับ เหรียญกล้าหาญที่ผมเก็บไว้มาตั้งแต่ทำงานอยู่ที่ UTV Cable อุดรธานีนะครับ เรื่องจริงนะครับ ทีแรกผมเข้าใจว่า เป็นในเรื่องของหัวเข็มขัด โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ จะมีการแกะออกมาให้ดูวันนี้ ไปไล่ใส่กรอบอยู่ที่สกลนครนะครับ วันนั้นเข้าไปดูในบริษัทคูเข้าหรือว่าคูเข้า แล้วทีนี้ทำไมผมจะไม่ยิ่งใหญ่ครับ มาร์คซักเคอร์เบิร์กเขียนหนังสือมา เป็นหนังสือเล่มเดียวตลอดนะ นี่คือการสื่อสารนะครับ คำว่าการสื่อสารโทรคมนาคมของเราเนี่ยครับ สมมติว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กผลิตออกมานะครับ คนเดียวแล้วก็คณะครูบาอาจารย์ของมาร์คซักเคอร์เบิร์กผลิตออกมาตัวเดียวนะครับ ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ ผมไม่ได้ว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กนะนี่ ในการที่ผมขอเปิดการสื่อสารทั่วโลกนะนี่ น็อตตัวเดียว กับเสาโทรศัพท์การสื่อสารทั่วโลกผมรวยพอไหมครับวุฒิผมส่งไปเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ นี่คือเรื่องจริงคนไทยคนเดียวนะนี่ สมมติว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กทำล้ม หรือมีเหตุเกิดยกตัวอย่างเช่น สึนามิ เหรอครับ แล้วก็มาคิดช่วยกันดัดแปลงช่วยกันทีนี้ ทีแรกมันเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อนจะให้มาร์คซักเคอร์เบิร์กตัวจริง ถอยไปนะครับพอดีบางคนอยากจะเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์ก ผมอดิศักดิ์ ธานีเนียม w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  3ตัวจุด ads.com มาร์คซักเคอร์เบิร์กเป็นครูผมเขียนมาให้เขียนมาเรื่อยๆปุ๊บ มาถึงจุดนี้ปั๊บผมจบมาปั๊บได้ใบบริสุทธิ์ปั๊บ มาร์คมึงอย่ามั่วนะไอ้เปรตมึงเวลามันล่มนะ เรามาคุยกันดีๆคุยกันก่อนนี่แหละครับก็เลยทำเป็นคู่ขนาน ไอ้มาร์คก็ตำหนิเฮ้ยไอ้เปรตมึงของกูค้าขายออนไลน์นะเว้ยถ้างานกูขอเอี่ยวด้วยคน มึงเอาการค้าขายออนไลน์ใช่ไหม กูจะเอาการศึกษาทีนี้ การศึกษาครับทั่วโลกครับดีไหมครับคนไทยคนเดียวนะครับ รวยจริงแล้วเงินอยู่ไหนครับผมส่งบริษัท Google เรียบร้อยแล้วผมไม่มี book bank คำว่า book bank ก็คือสมุดบัญชีเงินฝาก แต่ภรรยาของผมมีนะ ภรรยาของผมนะพ่อแม่ เสียชีวิต แต่พ่อแม่ก็เป็นลูกน้องเก่าอดีตพระท่านสสทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัย อย่าลืมนะครับ นายสสทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัยหรืออดีตพระท่านสสทวีวัฒน์ฤทธิ์ลือชัย เป็นนิสิตนักศึกษาของทางราชภัฏอุดรธานีรุ่นแรก เห็นไหมครับ